สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่อีซ้าย Studio พอดีคือเซียนยูโรวิเคราะห์แทบตายสุดท้ายโชคชะตาเอาไปแดกนะแต่ช่วงหลังต้องยอมรับว่าโชคชะตาทำอะไรเราเยอะไม่ได้อาอาจจะมีสะกิดนิดๆหน่อยๆนะ เมื่อวานนี้ต้องแสดงความยินดีด้วยนะครับใช้คำว่าเมืองแมนเชสเตอร์มาครบนะโอ้โหแมนซิตี้ตอนดึกนี้อย่างดุเลยนะโอ้ฮาแลนด์บอกว่าจะแฮตทริกอีกแล้วเป๊ปเปลี่ยนออกซะงั้นไม่งั้นฮาแลนด์แฮตทริกไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เรามีบอลพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมนะครับสองคู่ใหญ่ที่เตะในช่วงสองทุ่มแล้วก็สี่ทุ่มครึ่งนะครับและคู่ที่ไม่ควรพลาดและเป็นคู่ที่เราบรรยายสดด้วยนั่นคือหงแดงลิเวอร์พูลพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนจ่าฝูงอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลต้องดูนะครับว่าหงแดงลิเวอร์พูลจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะมีพลังแฝงอีกหรือเปล่านะเดี๋ยววันนี้เรามาดูข้อมูลกันนะครับถือว่าได้เลยนะแล้วก็ลีกอื่นๆที่น่าสนใจเดี๋ยวดูกันคร่าวๆเช่นเคยนะครับก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามให้กับ อีซ้าย Studio ถ้าชอบการบรรยายสดดีๆหรือแม้กระทั่งการวิเคราะห์ข้อมูลก่อนเกมอย่าลืมแอดไปเป็นเพื่อนกันด้วยนะครับช่วงนี้ใช้คำว่าแนวทางดูดีทีเดียวนะเราไม่ต้องเสียเวลาเลยครับเราจัดกันแต่คู่แรกเลยนะครับคู่แรกที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยแต่เป็นการเตะคู่ที่สองนะอาร์เซนอลนะครับต้องบุกไปเยือนทางลิเวอร์พูลซึ่งสถานการณ์ของอาร์เซนอลเองก็ต้องยอมรับว่า ตามจริงมันดีแหละแต่มันดีแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะดีเหมือนดียังไม่สุดอ่ะเพราะว่าอาร์เซนอลเองทุกวันนี้พวกเขาอยู่อันดับหนึ่งของตารางหนาวอย่างต่อเนื่องอีกนิดเดียวคือแข็งตายละเล่นยี่สิบเก้านัดมีเจ็ดสิบสองคะแนนนำห่างแมนซิตี้ห้าคะแนนนะครับแต่ มันยังทิ้งห่างไปเยอะกว่านี้ไม่ได้สักทีนะ ยี่สิบเก้านัดนะนั่นหมายถึงว่ายังเหลืออีกเก้านัดนะครับในเก้านัดที่เหลืออาร์เซนอลเองต้องเจอลิเวอร์พูลเจอแมนซิตี้ด้วยอ่าถือว่าต้องดูนะครับว่าอาร์เซนอลถ้าสามารถผ่านลิเวอร์พูลในวันนี้ได้โอกาสที่จะเป็นแชมป์ก็ค่อนข้างสูงนะถ้าตัดนัดที่เจอแมนซิตี้นี่ยอมแพ้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มีสิทธิ์นะครับส่วนของลิเวอร์พูลเองตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับแปดนะครับเตะยี่สิบแปดนัดมีสี่สิบสามคะแนนต้องใช้คำว่า ตามจริงอ่ะ พื้นที่ยุโรปยังลุ้นได้นะพื้นที่ยุโรปยังมีโอกาสนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยไบรตันเองก็สะดุดนะไบรตันเองสะดุดอ่ะมีสเปอร์ขยับเมื่อวานนี้เชลซีสะดุดฟูลแลมสะดุดเบรนท์ฟอร์ดสะดุดหมดคือพูดง่ายๆว่าโซนที่อยู่ใกล้ๆกันที่จะเบียดขึ้นมาเนี่ยสะดุดหมดลิเวอร์พูลเองพวกเขามีโอกาสดีครับเพราะเขาเตะน้อยกว่าทั้งแอสตันวิลล่าแล้วก็สเปอร์อยู่หนึ่งนัดแต่คะแนนตามอยู่ประมาณเจ็ดคะแนนเก้านัดที่เหลือยังมีโอกาสค่อนข้างสูงนะการได้เล่นในแอนฟิลด์วันนี้ถือว่ามีผลแน่นอนสถิติการเจอกันทั้งสองทีมเนี่ยต้องยอมรับว่านัดล่าสุดเนี่ยอาร์เซนอลชนะไปสามประตูต่อสองแต่ห้านัดหลังสุดนี่ต้องยอมรับว่าเจ้าบ้านนี่เหนื่อยครับลิเวอร์พูลท่านนับตั้งแต่วันที่ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากนั้นพวกเขายังไม่ชนะอีกเลยนะแพ้บอร์นมัธ หนึ่งศูนย์ ครับแพ้มาดริดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแพ้แมนซิตี้หลุดลุ่ยแล้วล่าสุดเสมอกับทางเชลซี ส่วนอาร์เซนอลไม่ต้องสืบครับ ถ้าไม่นับบอลถ้วยในพรีเมียร์ลีกเองอาร์เซนอลสถิติสุดโหด แล้วยิงเยอะมากๆ ห้า นัดหลังสุดอาร์เซนอลยิงถึง สิบสาม ลูก สอง นัดที่ผ่านมาชนะทางคริสตัลพาเลซ สี่หนึ่ง แล้วก็ลีดยูไนเต็ด สี่หนึ่ง แต่วันนี้ปัญหาของอาร์เซนอลแน่นอนครับ การไปเยือนลิเวอร์พูลในแอนฟิลด์ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นตัวจริงทั้งสองทีมที่น่าจะลงลิเวอร์พูลน่าจะกลับมาใช้เป็นชุดใหญ่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเหมือนนัดที่เจอเชลซีเนี่ยคือปลดปล่อยอารมณ์แล้วอ่าปลดปล่อยอารมณ์เอาตัวสำรองเล่นแล้วดันไม่แพ้ด้วยไง กลายเป็นว่าวันนี้เล่นในบ้านทางเจเกนคอปเองน่าจะกลับมาใช้ทั้งนูเยสกักโปซาร่าเหมือนเดิม ปัญหาหลักของลิเวอร์พูลที่เป็นปัญหาที่ เรื้อรังแล้วก็ต่อเนื่องก็ยังคงเป็นแผงมิดฟิลด์เหมือนเดิมนะ ต้องดูนะครับว่า แผงมิดฟิลด์ของทางเจเกนคอปเองวันนี้จะสามารถหยุดแผงมิดฟิลด์ของทางอาร์เซนอลได้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าไม่นับแมนซิตี้นะครับแผงมิดฟิลด์ของอาร์เซนอลเขาคือ number one เลยนะ โทมัสปาเตกานิชาก้ามาตินโอเดกาดในการเล่นบอลถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับ แล้วเจอแผงมิดฟิลด์ของทางลิเวอร์พูลที่ต้องยอมรับว่าค่อนข้างช้า แต่สิ่งหนึ่งที่ลิเวอร์พูลจะชอบเลยคืออะไรรู้ไหมนัดนี้เนี่ยมันน่าสนใจตรงนี้ครับ เพราะว่าลิเวอร์พูลเองผมบอกหลายรอบนะครับ ว่าลิเวอร์พูลเองเป็นทีมที่ถ้าตัดกองกลางออก เล่นดีพอๆกับหัวตารางนะนั่นหมายความว่าถ้าลองลิเวอร์พูลไม่ต้องเล่นตรงกลางครับ เอากลางเล่นรับอย่างเดียว ไม่ต้องเซตบอลเข้าสู้เลย รอตัดจังหวะแล้วให้แบ็คเติมแล้วเอาริมเส้นวิ่งลิเวอร์พูลจะเล่นดีเสมอนะ ต้องใช้คำว่าอย่างนี้ แล้วสถิติการเล่นของลิเวอร์พูลในแอนฟิลด์ก็ต้องยอมรับว่า ไม่ใช่เรื่องง่ายที่อาร์เซนอลจะบุกมาชนะทางลิเวอร์พูลได้นะ เป็นไง วันนี้สายปืนใหญ่โดนสวนต้องใช้คำว่านี้เลยนะ โดยส่วนตัวผมคู่นี้ผมยังมองว่าด้วยด้วยศักยภาพการเล่นหรือแม้กระทั่งด้วยรูปแบบต้องเน้นย้ำนะครับว่าด้วยรูปแบบเนี่ยมันเหมือนมันขับหัวขับท้ายกันพอดี ความหมายของขับหัวขับท้ายคืออาร์เซนอลเองเนี่ยเป็นทีมที่ต้องการเซตบอลแดนกลางเยอะๆริมเส้นซ้ายขวามาจากบทบาทการเลี้ยงจี้มากกว่าการเลี้ยงฉีก คนละเรื่องนะ แต่ของทางลิเวอร์พูลไม่ใช่ครับ ของทางลิเวอร์พูลโดยชุดนี้เนี่ยถ้าจะให้เล่นดีแดนกลางอย่าเล่นบอลเยอะ พยายามเอาบอลออกข้างให้ริมเส้นเป็นคนเปิด หรือเติมแล้วเอาวิงซ้ายวิงขวาเป็นตัวเลี้ยงฉีก ถึงบอกว่าตอนนี้แผนสองทีมนี่คนละอย่างละอาร์เซนอลหลายๆ นัดที่เลี้ยงฉีกได้ผลงานไม่ดีครับ แต่ถ้าบูกาโยซาก้า กาเบรียลมาตินเนรี่ หรือแม้กระทั่งกาเบรียลเคซุสสามารถจี้ได้เนี่ย ผลงานของอาร์เซนอลจะดีทันที เพราะว่าถ้าจี้ได้นั่นหมายความว่าพื้นที่ในการเล่นของบูกาโยซาก้ากับมาตินเนรี่ค่อนข้างเยอะนะ ส่วนของทางลิเวอร์พูลแดนกลางมีปัญหาไม่ต้องไปเซตบอลครับแดนกลางของลิเวอร์พูลพยายามเซตสั้นๆยืนหน้าเซนเตอร์เยอะๆแล้วตัดจังหวะจังหวะอาร์เซนอลจ่ายบอลเสียแล้วให้ซ้ายขวาดันสูงเพื่อให้วิงสองข้างขึ้นบนถ้าเป็นอย่างเงี้ยลิเวอร์พูลจะชอบแล้วลิเวอร์พูลสามารถทำรูปเกมแบบนี้ได้ในหลายๆนัดหนึ่งในนั้นก็คือนัดที่เจอยูไนเต็ดน่าเป็นแมตช์ที่เราจำกันได้โดยส่วนตัวคู่นี้ผมเอนเอียงไปที่สีแดงครับ จะถูกจะแพงสีแดงไว้ก่อนยังมองว่าลิเวอร์พูลได้เล่นในบ้านรูปแบบการเล่นที่ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันมันมีความสวิงอยู่ตลอดเวลาลิเวอร์พูลจะเก่งตามหน้าเกมแล้วก็ที่สำคัญถ้าลิเวอร์พูลสามารถเล่นในรูปแบบที่ไม่ต้องพึ่งกองกลางของตัวเองมากๆเนี่ยลิเวอร์พูลมักจะเล่นดีต้องอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยครับมองแบบเฉียบๆเลยผมมองว่าคู่นี้ลิเวอร์พูลไม่แพ้เรื่องชนะอาจจะไม่ได้ชนะแต่ผมมองว่าลิเวอร์พูลเองไม่น่าจะแพ้นะนะเป็นไง ฟันธงแบบเฉียบๆครับวันนี้จัดถูกจะแพงสีแดงไว้ก่อนเป็นไงคู่แรกจัดกันลิเวอร์พูลเลย สบายตัวกันไป <laughs> ส่วนคู่ที่สองครับที่เตะกันนี่ลีดยูไนเต็ดกับคริสตัลพาเลซยังเอ็นเอียงเป็นที่เจ้าบ้านครับลีดยูไนเต็ดกับคริสตัลพาเลซด้วยระบบการเล่นและสไตล์บอลการเล่นของทั้งสองทีมตามจริงค่อนข้างใกล้เคียงกันนะแล้วก็อันดับในตารางคะแนนลีดอยู่สิบหกคริสตัลพาเลซอยู่สามสิบลีดยูไนเต็ดเล่นในบ้านยืนพื้นพวกเขาไม่ต้องการแพ้แน่นอนครับแล้วสไตล์บอลอังกฤษจ๋าๆแบบลีดยูไนเต็ดเวลาเจอคริสตัลพาเลซเนี่ย มีมีเขาเรียกว่ามีมีดีแน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะว่าในช่วงหลังคริสตัลพาเลซกลายเป็นทีมหลุด character ไปแล้วนะคริสตัลพาเลซถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีตัวผู้เล่นดีมีนักเตะดีแต่ character ของทีมมันหลุดจากช่วงฤดูต้นฤดูกาลไปแล้วคริสตัลพาเลซในช่วงต้นฤดูกาลคือทีมเขี้ยวครับชนะไม่บ่อยแต่แพ้ยากแต่ในช่วงหลังคริสตัลพาเลซเป็นเกมเปิดไปแล้วครับแผงมิดฟิลด์ตัวกลางที่เคยเล่นดีหลายๆตัวอย่างพวกเจฟเฟอร์ชิรุปหรือแม้กระทั่งตัวอาดูกูเร่เนี่ยฟอร์มหลุดอย่างน่าเป็นห่วงเลยมันเลยกลายเป็นว่าจุดนี้แหละครับที่คริสตัลพาเลซเองจะโดนเจาะเพราะอย่าลืมว่าลีดยูไนเต็ดตัวริมเส้นหรือแม้ตัวทำเกมพวกนี้คือสายวิ่งล้วนๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบรนดอนอารอนสันเซนิทาร่าหรือว่าต้องลุ้นว่าแบมฟอร์ดจะได้ลงหรือเปล่าถ้าแบมฟอร์ดลงหน้าเป้าก็สนุกเองโดยส่วนตัวผมมองว่าคู่นี้เจ้าบ้านครับลีดยูไนเต็ดยุงทองลีดยูไนเต็ดน่าจะสามารถเก็บชัยเหนือทางคริสตัลพาเลซได้นะเพราะว่าด้วยด้วยลายการเล่นด้วยแล้วคริสตัลพาเลซไม่ชอบทีมเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง สถิติของคริสตัลพาเลซเวลาเจอทีมที่เล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ไม่ดีเลยครับพวกอาร์เซนอลเอยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอยหรือแม้กระทั่งพวกที่ที่เป็นสายตึงอย่างพวกไบรตันพวกเนี้ยคริสตัลพาเลซไม่ชอบเลยนะเพราะว่าคริสตัลพาเลซแกเล่น สี่ สาม สาม แต่ สี่ สาม สาม ของคริสตัลพาเลซเหมือนเชลซีเมื่อวานคือ สี่ สาม สาม ดันต่ำ ถ้าจะดันต่ำเล่น สี่ สาม สาม ทำไม <laughs> ต้องใช้คำว่าอย่างนี้ใช่ไหมเหมือนเชลซีเมื่อวานเลยครับแชงแลมพาร์ดจัด สี่ สาม สาม แต่นักเตะกูยังวิ่งชนกันอยู่เลย <laughs> เครียดกับสิงห์บลูแดน ใช้คำว่าโดนหมาป่าแดกไปเมื่อวานนี้เออเป็นงั้นไปนะก็ถือว่าของพรีเมียร์ลีกสองคู่นะครับชอบเจ้าบ้านทั้งคู่ครับผมว่าลีดยูไนเต็ดน่าจะชัยชนะได้ส่วนลิเวอร์พูลในแอนฟิลด์ลุ้นฝรั่งแฝงใช้คำว่าฝรั่งแฝงนะน่าจะไม่แพ้ครับอาร์เซนอลนัดนี้เจอลิเวอร์พูลยากแน่นอนนะ ส่วนของลีกอื่นที่น่าสนใจ อ่าถ้าเอาของตัวมันจะมีของของของสเปนใช่ไหมแอตมาดริดเจอกับราโยครับแอตมาดริดเกมเยือนครับแอตมาดริดไปเยือนราโยผมมองว่าแอตมาดริดดูดิช่วงหลังแอตมาดริดเล่นบอลสนุกชอบซิเมโอเน่เวอร์ชันนี้มากกว่าเวอร์ชันก่อนหน้านี้อีกนะเออซิเมโอเน่ในเวอร์ชั่นล่าสุดที่เขาทำแอตมาดริดดูแอตมาดริดเป็นทีมที่ไม่ได้มีจิตวิทยาเยอะเป็นทีมที่ไม่ได้มีเขาเรียกว่าแท็กติกเยอะแต่เล่นด้วยความ entertain และความแน่นอนผมมองว่าแอตมาดริดชุดนี้นะครับแล้วนักเตะหลายๆคนที่ซื้อมาในชุดนี้เนี่ยถ้าบิวดีๆอนาคตผมว่าไปได้เลยนะเพราะว่าอะไรเพราะแอตมาดริดชุดนี้เนี่ยระบบหลักของซิเมโอเน่เป็นสามห้าสองซึ่งเป็นสามห้าสองซึ่งแอตมาดริดเล่นสามห้าสองนะดีแน่ๆอยู่แล้วเพราะอะไรแดนกลางของแอตมาดริดมันมาจากสามห้าสองซะส่วนใหญ่ทั้งโกเก้เอยานิคคาราสโกมานูเอลโมรีนาหรือแม้กระทั่งตัวมาโกสโลเรนเต้พวกนี้เล่นสามห้าสองโดยธรรมชาติอยู่แล้วแล้วสามเซนเตอร์ของแอตมาดริดช่วงหลังดีมากครับไม่ว่าจะเป็นพวกมาริโอเฮอร์มาโชอาสเตฟานซาวิกสายตึงนะหรือแม้กระทั่งตัวมาเรียโกเมสถือว่าได้เลยครับคู่นี้ได้เลยขาดแค่คู่หน้าเท่านั้นเองคู่หน้าเนี่ยมันยังเป็นกิสมันยืนแต่ตัวที่จะเล่นด้วยถ้าเป็นเดปายนี่ของดีเลยแต่ช่วงหลังเหมือนเดปายจะมีปัญหาอาการบาดเจ็บเลยเลือกใช้โมราต้า ซึ่งชื่อโลโมราต้าเรารู้แหละครับชื่อนี้มีแต่ความไว้ใจถ้าหลุดจากลูกากูก็คือโมราต้านี่แหละ <laughs> เออส่วนการไปเยือนลาโยเนี่ยไม่ใช่ปัญหาครับลาโยเป็นทีมที่ ยิงน้อยเสียเยอะนะผมมองว่าแอตมาดริดไปเยือนลาโยเนี่ยแอตมาดริดน่าจะเอาชนะทางลาโยได้นะครับแล้วก็ส่งผลให้พวกเขาเองเนี่ยเข้าสู่เขาเรียกว่าเดินหน้าสู่บอลยุโรปแบบสบายใจหน่อยเพราะว่าทุกวันนี้นะแอตมาดริดเนี่ยมีทั้งโซซิดัดกับเบียริวตามอยู่ประมาณอ่า สามถึงสี่ คะแนนถ้าแอตมาดริดนัดนี้ชนะเพราะแอตมาดริดในหัวตารางแอตมาดริดเตะน้อยที่สุดถ้าแอตมาดริดชนะแอตมาดริดพวกเขาจะจี้เลียวมาดริดแค่สองคะแนนแล้วทิ้งทางโซซิดัดกับตัวบียาริวไปถึงแปดคะแนนถือว่าโมเมนตัมของทางแอตมาดริดดูดีกว่านะโมเมนตัมของแอตมาดริดดูดีกว่านะครับส่วนคู่อื่นของทางเยอรมันมีกัตบัตเจอโวล์ฟบวกครับนะโบรุเชียบิเชนกัตบัตเจอโวล์ฟบวกคู่นี้ชอบทางทีมเยือนโวล์ฟบวกเล่นบอลสนุกครับส่วนคู่ท้ายตารางครับโบคุมกับสตุตการ์ดบ้านใครบ้านมันเลยนะบ้านใครบ้านมันเลยครับโบคุมสตุตการ์ดแล้วก็ อ่าฮะมีของตัวฮอลแลนด์เอดิวิซี่เล็กอาแจกอาแจกนะอาแจกอัมสเตอร์ดัมครับเจอกับปาทูน่านะอาแจกอัมสเตอร์ดัมเจอกับปาทูน่าได้เปิดเล่นในบ้านแล้วอาแจกในช่วงหลังเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเริ่มลงตัวในลีกนะต้องจะเน้นย้ำว่าในลีกอาแจกนัดล่าสุดเนี่ยใช้คำว่าชนะทางเฟยนูร์ดรอตเทอร์ดัมได้ส่วนของทางฟอร์ทูน่าเองแกแกเป็นสายแบบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับหัวตารางแกเน้นเสมอหมดเลยฟอร์ทูน่านี่กับหัวตารางแกเน้นเสมอแกจะไปเก็บคะแนนกับกลางตารางและท้ายตารางซะส่วนใหญ่แล้วนัดนี้ไปเยือนอาแจกผมมองว่าอาแจกยังดูดีอาแจกยังดูดีนะครับน่าจะประมาณนี้ครับวันนี้สุดสัปดาห์วันอาทิตย์นะครับจัดไปพรีเมียร์ลีกสองคู่เจ้าบ้านลีดยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลดูดีด้วยด้วย line up แล้วก็การเล่นในบ้านอาร์เซนอลเหนื่อยแน่นอนครับท่านนัดนี้พวกเขาไม่สามารถเก็บคะแนนได้แล้วนัดต่อไปเจอซิตี้อะไรจะเกิดขึ้นแค่คิดก็สนุกแล้วนะส่วนของทางสเปนชอบทางแอตเลติโกมาดริดครับเซเมโอเน่ทำบอลในช่วงหลังค่อนข้างสนุกแล้วดูดีกันเลยตัดแท็กติกออกไปตัดจิตวิทยาออกไปมันควรทำอย่างนี้ตั้งนานแล้วนะแอตมาดริดนะอืมส่วนของเยอรมันก็เน้นที่ไปโวบบวกนะครับชอบโวบบวกเป็นพิเศษนะครับโอเคจัดไปเช่นเคยเดี๋ยววันนี้ช่วงบรรยายสดพรีเมียร์ลีกสองคู่เหมือนเดิมนะครับตั้งแต่ลีดยูไนเต็ดเจอคริสตัลพาเลซในช่วงสองทุ่มแล้วก็ลิเวอร์พูลจับกับอาร์เซนอลในช่วงสี่ทุ่มครึ่งอย่าลืมมาชมบรรยายสดด้วยนะครับแล้วช่วงบรรยายสดมีแจกเหมือนเดิมนะถ้ายังไงตอนนี้สปอนเซอร์ให้มาละยังไงอย่าลืมเข้าไปรับเช่นเคยนะครับแล้วเจอกันช่วงบรรยายสดเพราะนี่คือเซียนยูรูวิเคราะห์แทบตาย สุดท้ายโซกชะตาเอาไปแดกแล้วเจอกันช่วงดึกครับสวัสดีครับผม